โรคภัยคอยร้อน ทุกวันไม่วายจะคิด หัวใจจิตมันก็ตกลง ก็ยังคิดทุกคืนทุกวัน มันเหมือนเป็นสิ่ง ในวิธีที่เราผูกพัน ที่ช่วยยืนยัน เป็นเช่นนี้ไม่เคยคิดเลย เหมือนว่าเป็นสิ่ง ที่ยากจะหลีกหนีพ้นมัน แต่ละดูมันมากจะล้น ต้องลาลับไปกันทุกวัน หลายคนลาจาก เจ้าโรคร้ายเจ้ามาพากัน ในแต่ละวัน หัวใจผู้คนดูอ่อนล้า สิ่งเดียวคือความหวัง ว่าเราจะผ่านพ้นไป ด้วยกำลังใจ ส่งไปถึงรวมด้วยช่วยกัน มันยากจะหลีก จะหนีเชื้อโรคแบ่งปัน ที่มันกลายพันธุ์ คงมีสักวันไม่อยากจะพบเจอ จบกันเพียงนี้ ครั้งนี้คงเป็นครั้งสุดท้าย ไม่น่าจะเลวร้ายกว่านี้ ได้ผ่านพบในวันที่ดี ฟ้าหลังฝนสว่าง เชื้อโรคร้ายแพ้พ่ายทันที เราคงจะร่วมยินดี คงไม่นานที่เราจะรอ สิ่งเดียวคือความหวัง ว่าเราจะผ่านพ้นไป ด้วยกำลังใจ ส่งไปถึงรวมด้วยช่วยกัน มันยากจะหลีก จะหนีเชื้อโรคแบ่งปัน ที่มันกลายพันธุ์ คงมีสักวันไม่อยากจะพบเจอ จบกันเพียงนี้ ครั้งนี้คงเป็นครั้งสุดท้าย ไม่น่าจะเลวร้ายกว่านี้ ได้ผ่านพบในวันที่ดี ฟ้าหลังฝนสว่าง เชื้อโรคร้ายแพ้พ่ายทันที เราคงร่วมยินดี คงไม่นานที่เราจะรอ